กลับมาอีกแล้วครับกับช่วงที่ 3 ของรายการกับช่วง Cat Business ครับ เป็นช่วงที่บก.โป้นะครับ จะมา showcase ครับนะครับ
แน่นอนแน่นอน
วันนี้ showcase อะไรครับบก.โป้
โอ้โห วันนี้เนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันครับ ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมและก๊อฟว่า ถามว่าวันนี้ Security สำคัญไหม
สำคัญครับ เพราะว่ารปภที่บ้านผมเนี่ยถ้าไม่มีไม่ได้เลยนะครับ
ไม่มีไม่ได้นะ โจรขึ้นบ้านหมด
<laughs> ไม่ใช่นะครับต้องบอก
ไซเบอร์
ไซเบอร์ต้องบอกว่าสำคัญมากครับ ต้องบอกว่าเราเปลี่ยนการเก็บข้อมูลจากกระดาษ
ครับ
มาเป็นอุปกรณ์ไอทีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ storage cloud ทุกอย่างถูกเก็บไว้บนอุปกรณ์ไอที
ใช่แล้วนะครับ
นะครับ
วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของ Security เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็สืบเนื่องจากงานที่พี่จัดไปนะนิตยสารของพี่ก็คือ eWorld แล้วก็ทาง Windows IT Pro ได้จัดงานนะครับ เรื่องของ Security มารวมทั้งเราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ทางวิทยากรต่างๆนะครับ
ครับผม
ก็ เฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกลุ่มองค์กรที่เป็นแบบประเภท SMB และ SME งบประมาณในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ Security เนี่ยมีจำกัด
ใช่ เพราะบอกเลยครับท่านผู้ชม ปัญหาณปัจจุบันคือการเจาะระบบ
ใช่ครับ
พัฒนาเร็วมาก
ถูก
ยิ่งเยอะขึ้นยิ่งเร็วขึ้นยิ่งแปลกขึ้น แล้วปัญหาคือ SME อย่างเราเนี่ยนะครับจะไปหาบุคลากรเก่งๆอย่างนั้นได้ยังไง
ครับ
จะจ้างที4คนก็จะแทบจะไหวหรือเปล่า
โอ้คนเดียวก็จะไม่ไหวแล้วครับ
แถมอุปกรณ์ต้องอัปเดตตลอดเวลา
ถูกต้องเลย
ทำยังไงล่ะถึงจะแก้ปัญหานี้ได้
ครับ คือวันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับก๊อฟแล้วก็คุณผู้ชมครับคือภัยคุกคามในแวดวงไซเบอร์นะฮะต้องบอกว่าเป็นโลกของดิจิตอลแล้วนะครับเริ่มมีพัฒนาการที่มากขึ้น
ตึด
เติบโตอย่างรุนแรง
รุนแรงเลยนะครับ
นะครับมีข้อมูลวิจัยเขาบอกเติบโตถึง 58% ภัยคุกคามนะ
58%
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ที่เราใช้งานยังอยู่พวก mobile device เนี่ยเขาเรียกว่า malware mobile นะมันเจาะเข้ามา
จริงๆต้องบอกโตกว่าอุปกรณ์อีกนะ
โตอุปกรณ์อีกนะครับ
อุปกรณ์ที่โตอย่างมากก็20 10% นี่โต 58%
ใช่ ครับ โต 50% ขณะที่เราป้องกันเนี่ยในเครื่องคอมพิวเตอร์เราเองเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้ว
ฮะ
วันนี้ต้องมาคุ้มครองไอ้อุปกรณ์ device ทั้งหลาย
กับเพื่อนร่วมชะตากรรมด้วยกัน
โอ้โห ครับในองค์กร
อ่าฮะ
และถ้าเกิดเป็น SME SMB เนี่ยงบประมาณจำกัด
ใช
ซื้ออุปก่รณ์ตัวหนึ่งโหหลักหมื่นหลักแสนก็ไม่ไหวแล้ว และเจ้าหน้าที่
ใช่
IT ที่ต้องมานั่ง config แก้ไขค่าต่างๆเนี่ยก็ไม่มีเงิน
พี่มีทางแก้เหรอวันนี้ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
วันนี้มีครับสำหรับ SME และ SMB โดยเฉพาะเลย
ว้าว อย่าพลาดต้องฟังเลยครับต้องฟังเลยครับตั้งใจฟังเลย
ครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของบริการด้านความปลอดภัยหรือว่าที่เราเรียกว่า
มันเป็นอะไรครับพี่
MSS
อื
นะย่อมาจากคำว่า
ม
Managed Security Service
อ๋อ
คือการให้บริการทางด้านความปลอดภัย
ก็คือจะมีอย่างที่บอกมีรอคอมาเตือนตรวจตา
มาเชิญตรวจตา
แล้วก็มี <laughs> เดี๋ยว
ไม่ใช่นะครับคือเป็นบริการที่ผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะมาให้บริการทางด้านความปลอดภัยปกติเนี่ยเราจะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเรา implement อินเทอร์เน็ตเองไหม เราลงสายเคเบิลเองไหมเราลงสายแลนต่อตัว
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่ โดยส่วนมากก็เราลงครับลงสายแลนก็คือลงในออฟฟิศในบริษัท
อะไรไหม ในบ้าน ครับ ครับ
เราเตอร์ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับอย่างมากก็มีซื้อ firewall มาตัวหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันถูกเจาะได้ง่ายขึ้น
ถูกเจาะได้ง่ายนะครับ
หมายความว่าบริการนี้จะแตกต่างกันเลย
ครับคือตอนนี้สมมุติเรามีอินเทอร์เน็ตที่เราเช่าเข้ามาเหมือนกับน้ำไฟเนี่ยเราไม่ได้ผลิตเองถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็ต้องเช่าจากรัฐก็คือจ่ายรายเดือนเราก็ต้องจ่ายค่าไฟรายเดือนค่า
ใช่ใช่ จากผู้ให้บริการอย่าง Cat เลยเราเช่ามาเลย
ถูกต้อง เช่าลิงก์มานะครับรายเดือนเราก็จ่ายไปเดือนนึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราตกลงกัน
อ่าฮะ ครับผม
นะครับ ต่อไปเนี่ยเราเสริมด้วยเรื่องของ Security ปกติแล้วเราจะต้องซื้อ firewall
อ่าใช่ใช่อย่างที่บอก
ถ้าเราอยากจะป้องกันองค์กรนะครับเราต้องซื้อ
อ่าฮะ
firewall
มาดักตั้งแต่ต้น
มาดักแต่ต้นทางซื้อ IPS สกรีนอีกรอบนึงนะสกรีนพวกภัยที่มันหลุดมาจาก
อืมใช่
firewall
แล้วจากนั้นยังไม่รวมภายในด้วยนะ
ยังไม่รวมภายในอุปกรณ์พวก
แอนตี้ไวรัสที่
แอนตี้ไวรัสติดตั้งขึ้นอีก mobile อีกต้องซื้อมาไหมวุ่นวายไหมครับ
โอ้โห ใช่ครับใช่
นะครับวุ่นวายมากทีนี้บริการตัวนี้เนี่ยก็ทางยกตัวอย่าง CAT ก็ให้บริการขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าเป็น MSS คือเขาดูให้เลย
หมายความว่า
ดู Security หมด
เหรอฮะ
จริงครับจริง
เฮ้ยผมเพิ่งทราบนะเนี่ยอันนี้เทคโนโลยีใหม่
ก็ดู Security หมดนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงอุปกรณ์นะครับ
อืม
คือคุณก็สามารถใช้ลิงก์ของทางเขาเนี่ยผ่านเข้าไปที่ตัว MSS ของเขาก่อนเป็นศูนย์เลยนะเขาจะเป็นศูนย์แบบมีทีมงานคอย
โห
monitoring เลย
เรียกว่าดักตั้งแต่ก่อนจะเข้าถึงบ้านเลยดีกว่า
บ้านเราเลยนะครับ
เรียกว่าไม่ต้องมานั่งคอยกังวลแล้วอันนี้ดักตั้งแต่ต้นน้ำเลย
ครับ ดักตั้งแต่ต้นทางต้นน้ำเลยสร้างเขื่อนดักไว้เลย
เออน้ำเลย แล้วก็มีเขาเรียกมีระบบคนดูแลให้เลย
ดูแลเลยเราไม่มีเจ้าหน้าที่ไอที
อ่าฮะ
ถึงมีเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็นั่ง config ให้เลยว่าเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร
อันนี้ก็คือแบบเราสามารถขอและร้องขอได้เลยถูกไหมครับ
ครับ
ว่าสมมติว่าแผนกนี้ต้องการความปลอดภัยแบบนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
ขนาดนั้นจริงเหรอพี่
เขาทำให้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า องค์กรใดรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มี firewall ไม่มี IPS มันจะเสี่ยงไหมเกินไปไหมถึงแม้เราจะเช่าแล้วนะครับก็ติดต่อกับเขา
อืม
ขอเช่า firewall มาที่ออฟฟิศเราหน่อย
ไอ้ยะ
นะครับ
เช่า firewall ได้ด้วยทุกทีเราต้องซื้อนะ
ทุกทีต้องซื้อก็เป็นลักษณะเช่าซื้อไปนะครับทางนี้ผู้ให้บริการก็มาตั้ง
อืม คือจริงๆเนี่ยซื้อ firewall ไม่เป็นไรหรอกแต่ตอน
ครับ
set config เนี่ยยากมาก
ยากมากนี่เราพอเราเช่าเสร็จทางทีมงานผู้ให้บริการทางด้าน Security เนี่ยเขาก็จะมาที่องค์กรเรา
อ่าฮะ
config ให้เรียบร้อยต่อเชื่อมระบบที่อยู่ภายนอกให้เรียบร้อยเท่านั้นเองเราก็สามารถมีระบบ firewall ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
อือหือ
ที่มาจากทางเขาได้เลย
เรียกความปลอดภัยข้อมูลเพราะจริงๆต้องบอกว่าข้อมูลวันนี้นะสำคัญมาก
ครับ ใช่ฮะ
ถ้าหลุดรั่วไปเนี่ยนอกจากหลุดรั่วแล้วยังสร้างเสียหายจากรายได้
ถูกต้อง
เสียหายจากชื่อเสียงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะพลาดโอกาส ในส่วนของเชิงธุรกิจเยอะๆมาก
ใช่เลยครับ
นี่เรียกว่าตอบโจทย์กับ SME เลยเพราะปัญหาบ้านเรานะครับต้องบอกว่าการลงทุนพวกนี้จริงๆมูลค่ามันสูง
ครับ สูงมากแล้วมัน คือลงครั้งเดียวมันไม่จบ
อืม
ไม่มีใครลงตัวอุปกรณ์ป้องกันแล้วบอกว่าจะครอบคลุม
วันนี้หยุด
100% ไม่มีทาง
ไม่มีไม่มีครับ
วันนี้เป็นอย่างนี้ปีหน้าก็พัฒนาอย่างที่บอกภัยคุกคามมันเติบโตตั้ง 58% และปีหน้าก็เติบโตอีกคิด
เรียกว่ามันเหมาะมากเลยนะครับประโยชน์จริงๆก็คือจากที่ได้มาก็คือที่ผมเห็นแล้วประหยัด
ฮะ ประหยัดแน่นอน
นอกจากนั้นมีอะไรไหมพี่
ความปลอดภัยแน่นอนละปลอดภัยแน่เพราะบางทีเขาเก่งกว่าเราอะนะครับ
ความปลอดภัยแล้ว อ่า อย่างนึงความสะดวกใช่ไหม
ความสะดวก
เพราะรวดเร็วด้วยเนื่องจากเราไม่ต้องมานั่งคอยกังวล
ใช่ครับ อืม
อีกอย่างหนึงก็คือพนักงาน
ครับ
พนักงานก็คือเราไม่ต้องกังวลว่าเออ เราหยุดพนักงานเราหยุดใช่ไหมไอทีหยุดป่วยไม่สบายไม่สบายมา
ครับ อืม ครับ
เกิดมีใครมาแอบใช้ณวันนั้นก็ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะเขามีบริการ24 ชั่วโมง
ใช่ มีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผม
อื มเรียกว่าตอบโจทย์เลยเอาละครับพี่ถ้าเราพูดถึงสวิตตัวนี้ละ
อืม ฮะ
SME แบบไหนที่ควรจะเริ่มต้น
ครับ
มีแนะนำไหมหรือเราควรจะเริ่มมีแพ็คเดียวหรือเปล่าหรือขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้
ครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายหลายหลายแบบ
อ่าฮะ
นะครับไม่จำกัดว่าจะต้องเป็น5คนหรือว่ากระทั่งเป็นหลักพันหลักพันก็เช่าได้นะครับก็ใช้บริการได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีเงินทุนนะฮะก็ตัดไปนะครับที่เป็น
อืม อืม นะฮะ
Enterprise แต่ว่าถ้าเป็น SME เล็กๆมีคนไม่เกินสัก
อืมฮึ
50นะฮะแล้วก็มีองค์กรส่วนใหญ่จะเป็น 10 20 เขาก็ไม่มีเงินทุนที่จะไปซื้ออุปกรณ์
อ่าฮะใช่ใช่
Firewall IPS IDS Bandwidth Management อะไรหรอกเขาก็ไปเช่าไปติดต่อจ่ายเป็นรายปีหรือรายเดือนนะครับเป็นลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่า Cloud Security
อ๋อ แพ็กเกจ อ๋อ Cloud Security อืม
เขาเป็นใช้เป็นแพ็กเกจด้วย นะครับอยากจะใช้แพ็คนี้มี Firewall 2ตัวมี ID อะไรก็ว่าไปนะฮะก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของเขาก็ไปเช่านะครับเขาก็จะจัดสรรให้ว่าองค์กรก๊อปมี10คนเดี๋ยวผมวางไอ้
อืม
firewall ให้ตัวหนึ่งพอ
ครับผม
นะครับพอแล้วแล้วก็มาลง VPN ป้องกันระบบให้หน่อย
อ่า
VPN ในการเชื่อมต่อข้อมูลให้
ถ้าเรามีคนเพิ่มถูกไหมพี่
ครับ
ก็แค่บอกเขาเขาก็สามารถเพิ่มให้เราเลยทันที
บอกเขา เขาก็ปรับอย่างเช่นตอนนี้เพิ่มเป็น25คน
อ่ะครับผม
เดี๋ยวปรับให้มี IDS อีกสักตัวหนึ่งคอยสอดส่องในองค์กรเพิ่มขึ้น
อืม อันนี้และวิธีการแจ้งเตือนเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนมาทางเราเลยถูกไหมพี่ถ้าสมมติว่ามีพนักงานเราโหลดบิด
ครับผม อืม
โหลดหนังอะไรเงี้ย
ครับ
เราสามารถรู้เลย
เขาจะเช็คที่แพ็กเกจสมมติว่าปกติแล้วในแต่ละวันเนี่ยแพ็กเกจของตัวข้อมูลวิ่งลักษณะแบบเป็นคลื่นธรรมดา
อืม อ่าฮะฮะ
อยู่ในมัน peak ขึ้นมา
อยู่ดีก็เปิดขึ้นมาเลยหนังกำลังฟาสเจ็ดกำลังมาเลย
peak กำลังมาเลยเขาก็จะรีบส่ง alert
อื
ปุ๊บว่ามีการใช้งานผิดประเภท
ม อืม
หรือไม่มีการใช้งานไม่ใช่ผิดแบบมีการใช้งานผิดปกติทำไมช่วงนี้สูงในเวลาที่เอ๊ะทำไมมันตีสองทำไมมีการใช้งานที่ผิดปกติถูกไหมอาจจะเป็นเริ่มมีการปล่อยข้อมูลออกไปหรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลแปลกๆเข้ามาหรือว่าอาจจะเป็นโทรืจันอะไรพวกนี้กำลังทำการโหลดข้อมูลกันอยู่
อืม อ่า อ ม ใช่ ดึงข้อมูลอยู่ดีตอนช่วงเวลา
ครับ
6 โมงออฟฟิศปิดทำไมมีการดึงข้อมูลออกไป
ครับ ถูกต้อง
และสามารถดูได้เลยว่าไปที่ไหนด้วยใช่ไหมพี่โอ้โหเยี่ยม
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะเช็คเลข IP ได้ว่า IP นี้ไปไหน IP นี้ไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะ alert มาที่แอดมินหรือว่าเจ้าของกิจการเป็นอีเมล
อืม อืมหืม
นะครับ
เรียกว่าเหมาะมากกับ เรียกว่าธุรกิจประเทศไทย
ใช่ครับ
เหมาะมากจริงๆ เพราะว่าเราจะได้ขยายตัวได้ไม่จำเป็นจะต้องว่าคือจริงๆต้องบอกว่านะบุคลากรไอทีขาดแคลนจริงๆนะพี่นะ
ฮะ ถูกต้อง
แล้วจริงๆว่าการจะไปลงระบบเรียกว่า security เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่เรื่องง่ายเลย
แล้ว config แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกต่างหาก
โอ้โหบางทีตี 2อย่างที่บอก ทุกคนหลับไปแล้วใครจะมานั่งมอนิเตอร์ให้เราตลอดเวลาใช่ไหมระบบมาปุ๊บบางทีเขาบล็อกก่อนนะ
ใช่ อือหือ
เขาเห็นผิดปกติเขาบล็อกก่อนแล้วค่อยแจ้งเราว่าไอ้ที่ผิดปกติเนี่ยคุณจะปล่อยให้มันผิดปกติไหมหรือว่ามันเป็นงานถ้าเป็นงาน
อืมเปิดช่องให้ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเขาจะรีบ alert
อืมเขาเรียกว่าเหมาะมากเหมาะมากนะครับ
ครับ
เรียกว่าต้องบอกเรามีเรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้มาตอบโจทย์กลุ่มธุรกิจแล้วนะครับเอาละครับ
ใช่ครับ
คำถามที่สำคัญเลย
หึ
ผู้ให้บริการ
ครับ
ต้องตอบว่าวันนี้มีใครบ้างพี่
โอ้โห ผู้ให้บริการที่แบบดังๆเลยอย่าง Cat c y f e n เลยเนี่ย
เนี่ย
แน่นอนเลย
<laughs> นอนแน่นอนเลย
แน่นอนเขามีก็คือเขามีบริการ MSS Management Security Service ตัวเนี้ยให้กับเราใช้นะครับเป็นแบบเช่ารายเดือน
อืม อ๋อ
นะฮะ
เรียกว่าเช่ารายเดือนเนี่ยมูลค่าราคาจะสูงไหมพี่
โอ้โหสำหรับ SMB SME เนี่ยเขามีแพ็กเกจหลาย ๆ อย่างที่ผมบอกบางคนอยากจะได้แบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 ก็ไปดูราคาเนี่ยเหมาะสำหรับ SMB ไม่แพงมาก
เริ่มต้นต้องเป็นหลักแสนไหม
ก็แค่เป็นไม่ถึงครับหลักพันหลักหมื่นก็มีก็อยู่ที่ service
อ๋อ จริงๆว่าบางคนบอกเอ้ยไปเช่าพวกนี้ระบบพวกนี้หลักหมื่นหลักแสนหรือเปล่า
ไม่แพงหรอกครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ลิงก์ของทาง
อ่า
CAT เขาอยู่แล้วนะครับก็เป็นบริการที่เสริมนะฮะเดี๋ยวเขาจะพัฒนาแบบเสริมปุ๊บสมมุติจ่ายตรงนี้100
อืม
บาทอ่ะเพิ่มตรงนี้อีก20 บาทก็ได้ Security Service มา
อ๋อเขาเรียนแพ็กเกจให้แพ็กเกจให้
มีแพ็กเกจให้ครับ
นะครับต้องถามพี่โป้อีกนิดนึงครับ
ครับ
ว่าบริการเนี้ยตอนเนี้ยในต่างประเทศหรือประเทศไทยมีความนิยมขนาดไหน
มีความนิยมขนาดไหนก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เพิ่มมากขึ้นเติบโตตามสัดส่วนของภัยคุกคาม นะครับ
อืม
ยิ่งภัยคุกคามมากขึ้นเนี่ย การที่เราบอกว่าเราจะต้องลงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันเราลงไม่ไหวหรอก
อืม
พอภัยคุกคามมากขึ้นเราเพิ่มอุปกรณ์1ตัว ภัยคุกคามเพิ่ม2เราเพิ่มอีกตัวหนึ่งเงินทุนเราไม่พอ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเราปล่อยให้ผู้บริการที่เขามีเงินทุนแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทำดีกว่าแล้วเราไปเช่าใช้
อือฮึ
เราลงแค่เฉพาะซอฟต์แวร์ที่เป็นพวกแอนตี้ไวรัสหรืออะไรพวกนี้ระดับหนึ่งไว้ก่อน
อ่าฮะ
นะครับแค่นั้นเองเป็นอะไรที่เติบโตมากแล้วเขามองว่าจะเติบโตอีกหลายตัวเลขเลย2 digit เนี่ยเห็นชัดแน่นอน
อือฮึ และเมื่อกี้ 58% อาจจะเติบโตได้ถึง 60-70%
นะครับ โอ้โหภัยคุกคามใช่ไหมใช่แน่นอนเลยครับ
ใช่เพราะว่าต้องเติบโตมากกว่าอยู่แล้วนะครับเรียกว่าบริษัทเจ้าของธุรกิจหลายๆท่านที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
ติดต่อทางแคทเลยครับเพราะว่าน่าสนใจมากและช่วยประหยัดเงินในกระเป๋า
อืม
save เงินในกระเป๋านะครับ
ครับ
เรียกว่าท่านผู้ชมนะครับภัยคุกคามณวันนี้นะครับต้องระวังจริงๆ
อืม
มันมารวดเร็วและ
รุนแรงด้วย
รุนแรงด้วยนะครับ
โอ้ยิ่งภัยแบบ APT นะครับตัว Advanced Persistent Threat เนี่ยน่ากลัวมากเดี๋ยว
เป็นภัยแบบไหนครับพี่นะอธิบายนิดนึง
เป็นภัยที่แบบโหตอนนี้เนี่ยเขามาฝัง ตอนนี้ทุกคนที่ชมรายการอยู่อาจจะไม่รู้ตัวว่าองค์กรของตัวเองมีตัว APT ฝังอยู่
APT ฝังอยู่
ครับเป็น malware ประเภทหนึ่ง
อืม
พอฝังอยู่ในนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำอะไร มันจะไม่ทำอะไรมันจะนอนนิ่งๆนิ่งๆจนเกิดมีการ
มันจะนอนมันจะนอน
access ทางด้านข้อมูล
การเรียกข้อมูลมาดูปุ๊บ
เรียกข้อมูลทางด้านการเงินบัตรเครดิตมันก็ยังไม่ทำลาย
อืม
มันจะค่อยๆส่งออกไป
อืม โอ้โห
แล้วถามว่าเรารู้ไหม เราไม่มีทางรู้ แต่คนที่ใช้บริการ MSS เขาจะรู้ เพราะว่าเขามีประสบการณ์จากหลากหลายที่เขารู้ว่าพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ เกิดโทรจันขึ้นแล้วเกิด
อื้อหือ
APT ขึ้นแล้ว เขาจะรีบ alert ก่อน
รีบแจ้งเตือนก่อนเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแบบว่ากรอกข้อมูลบัตรเครดิต
รีบแจ้งเตือนก่อน ครับ
เดี๋ยวนี้โจรกรรมเนี่ยเขาแนบเนียนมากนะเขาจะไม่กระตกกระตากค่อยๆกินเรื่อยๆไม่ต้องไม่แบบไม่ใช่แบบ
แนบเนียน ถูก กินเรื่อยๆ
ทีนึงหมดกระเป๋านะไม่
ผมจะเล่าให้คุณก๊อฟกับคุณผู้ชมฟัง มีแบงก์บางแบงก์นะครับ มีแบงก์บางแบงก์ไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าโดนเรียกค่าไถ่ข้อมูล
อืม จริงเหรอครับ
จริงครับ
แม่เจ้า ขนาดแบงค์ยังโดนเลยเหรอ
แบงก์ยังโดน แต่เขาเรียกค่าไถ่ยังไง เช่น มีข้อมูลทางด้านการเงินที่สำคัญมาก
อืม
ปรากฏว่าตัว APT หรือ malware อื่นๆเนี่ยล็อกไฟล์มันไว้ ไม่ให้เปิด
โอ้โห อ่า
คลิกเข้าไปเปิดไม่ได้ทำไงล่ะทีนี้ จะไปแจ้งความแบงก์เสียหายไหม เสียชื่อเสียง
เสียชื่อเสียงแน่นอน
ไม่แจ้งความโอนเงินไปเขาถึงปลดล็อก
โอ้โห
ถามว่าเกิดเหตุ
กินอย่างนี้ทุกเดือนนะ
กินอย่างนี้ทุกเดือน
สบายๆเลยนิ่ม
นะครับ และยิ่งผู้บริหารคนที่โดนล็อกก็คือผู้บริหารของแบงค์นะฮะ
ๆโอมโอ้โห
มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไอทีเพราะเจ้าหน้าที่ไอทีจะรู้แต่ผู้บริหารจะรู้ไหมบางทีแบบเปิดข้อมูลทางการเงินเป็นพนักงานของเงินเดือนทั้งหมด
อ่า
พนักงานทางด้านการเงินเป็นเงินเดือนทั้งหมด ถูกล็อกไฟล์ จะต้องส่งพรุ่งนี้แล้วจะต้องส่งไปเบิกเงินหรืออะไรทำ
อืม
ถูกล็อกไฟล์ เจอเรียกค่าไถ่ไฟล์
โห
ทำยังไงไม่รู้
นี่เป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องแบบเหลือเชื่อนะเป็นเรื่องจริงใช่ไหมพี่
นะ เป็นเรื่องจริงแล้วพวกนี้
ที่เรียกว่าเขาเรียกว่าแค่เรียกค่าไถ่อยากจะกินขนมวันนี้ล็อกเลย
ครับ ถูกต้อง ล็อกเลย
อยากจะกินขนมวันพรุ่งนี้ก็ล็อกอีกใหม่
ครับ แล้วฟ้องตำรวจได้ไหมไม่ได้
ตำรวจก็เข้าใจ
ถ้าเป็นองค์กรแบบพวกเราอ่ะถ้าเป็นองค์กรแบบพวกเราไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวก
ระบบการเงินอะไรเงี้ยมันก็ล็อกไปสิแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ว่าล็อกไปสินะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดอย่างนี้นะถือว่าผิด
ใช่ ครับ ฮะ ใช่
เพราะว่าสุดท้ายนะครับข้อมูลที่เราสำคัญเนี่ยอาจจะถูกเผยแพร่
อืม ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าบอกว่าล็อกเขาเอาข้อมูลเราไปขายคู่แข่ง
แบงก์อย่างนี้ ทางด้าน healthcare อย่างนี้ข้อมูลของผู้ป่วยคนนี้อาจจะเป็นโรคร้ายแรงเงี้ยถูกออกไปเสียชื่อเสียงละ
อ่า เพราะมีหลายเว็บไซต์นะครับที่ตอนนี้บางเว็บไซต์นะ
ครับ
หรือบางบริษัทนะถูกแฮกเกอร์ เอาข้อมูลออกมาแล้วมาเปิดเผย
โอ้โหเยอะมาก
บอกว่าไม่ให้ฉันใช่ไหมอยู่ดีฉันจะเปิดเผยเล่น
ครับ ถูกต้อง
มีความสุขอะสะใจ
โอ้โหที่เราเห็นกันก็มีหลายแบรนด์เลยแบรนด์ดังๆทั้งนั้นแหละ
แล้วก็ต้องบอกว่าขนาดแบรนด์ดังระบบไอทียังโดนเลย
ครับ ครับ
ขนาดแบงก์ยังโดนแล้วท่านผู้ชมล่ะครับ
อืม
ไม่ระวังไว้สักนิดหนึ่ง
ครับ
อาจจะวันหนึ่งเห็นตลกๆนี้ ท่านอาจจะเจอก็ได้
โอ้ตอนนี้ไปดูเลยนะครับถูกฝังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เลย
เอาละครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมคงรู้จัก Managed Security Service นะครับ ที่วันนี้ท่านพี่บก.โป้ของเรานะครับมาอัปเดตแล้วนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปติดต่อแคทนะครับไซเฟนนะครับ แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้
ใช่ ครับ
เราสองคนขอพักสักครู่ดีกว่า
ดีครับ
คอแห้งละ
อืม
เดี๋ยวไปพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกับรายการ Cat 5 IT
Cat 5 IT
Windows IT Pro เป็นนิตยสารด้าน IT สำหรับกลุ่มองค์กร Enterprise ที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารและบทความ IT ที่น่าสนใจ อาทิเช่น Network Security Storage รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหาร และกรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำของประเทศ มารวมกันไว้ในหนึ่งเดียว สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครสมาชิกได้ที่ www.windowsitpro.in.th Windows IT Pro เป็นนิตยสารด้าน IT สำหรับกลุ่มองค์กร Enterprise ที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารและบทความ IT ที่น่าสนใจ อาทิเช่น Network Security Storage รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหาร และกรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำของประเทศ มารวมกันไว้ในหนึ่งเดียว สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครสมาชิกได้ที่ www.windowsitpro.in.th